ใครซื้อมาให้ครับเนี่ย
ยาย
ยายอะไรครับ ยายแอลกับยายอู๊ดเหรอ
ใช่ ยายแอลกับยายอู๊ด แล้วก็มีที่กดด้วย เนี่ยแม่
ชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบครับ
แล้วก็มีรถ
ไหนขอบคุณครับยายก่อนเร็ว
ก่อนค่ะ
<laughs> อยากได้อีกไหมคะ
อยากได้ แม่ อยากได้รถ อยากได้รถติดดำๆ อ่ะ
อือฮึ
แล้วก็มีอันนี้
อ๋อ รีวิวเหรอ อันนี้รีวิวอยู่เหรอครับ สวัสดีครับ มา น้องแทนจะมารีวิวไหม เอาลองไหม หนึ่ง สอง สาม เริ่มได้
สวัสดีครับ วันนี้จะมา นี่ จะเอารถนะ ไปแข่งรถ
โอ้ จะไปแข่งรถเหรอ
ใช่
โอ้โห
แล้วก็มีรถ นี่ มีรถ
รถอันเนี้ยเหรอ
ใช่
ที่ยายฝากมาให้เนี่ยนะ
ใช่
จะเอาไปแข่งเหรอ
ใช่
โอ้โห
ให้แอลคือยายพุธ
ยายแอลกับยายอู๊ด
ยายแอลกับยายอู๊ด
ใช่
แล้วก็มีประตูที่มันเอิด ไม่ใช่ ที่มันปิดเอิด ที่มันปิดเปิด ที่มันติดเปิดไง
มันปิดเปิดเองได้ด้วยเหรอ โอ้โห เท่มากเลยอะ
นี่
โอ้โห อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ เดี๋ยวเราต้องไปหาซื้อถ่านมาใส่ใช่ป่ะ แล้วมันถึงจะบังคับได้ใช่ป่ะ
ไม่ซื้อถ่าน ถ่านอยู่ข้างบนตรงนู้น
อ๋อ มีเหรอ
ใช่
อ๋อ งั้นเดี๋ยวรอพ่อมาใส่ถ่านเนาะ
ไม่
อะไรอีกอะ
ไม่ จะรีวิวถ่านไง
อ๋อ จะรีวิวถ่านด้วย มันไม่มีแล้วมั้ง ย่าย้ายที่ไปแล้วมั้ง ไหนลองขึ้นไปดูก็ได้อะ ดูที่มีเปล่า ไม่มีแล้ว อยู่ในห้องหมดแล้ว เดี๋ยวให้พ่อหาให้ พ่อรู้อยู่ว่ามันอยู่ไหน เอาลงมา สไลด์ลงมา วันนี้ใครมาเล่นด้วยอ่ะ ฮะ ใครมาเล่นด้วย
ขวัญมาเล่นด้วย
อ๋อ น้องขวัญมาเล่นด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลงอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้โห โอ้โหครับ ลงมาแล้วครับ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ส่งจูบด้วย โอเค